ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็มีโอกาส ไปเจริญกุศลกันณสวนกล้วย วัดป่าเลไล ก็เป็นการเติมกำลังใจ ให้กัลยาณมิตร ที่ ให้ความสำคัญ ของพระธรรมคำสอน เรื่องการออกจากทุกข์ นะ เพื่อเจริญเรียนรู้เรื่องมรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่งกัน ก็มีโอกาส ได้พูดคุย กันในเรื่อง นะพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ก็เป็นเรื่องของความสงสัย ว่าทำไมใช้คำพูด คำว่าพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย จึงมีการอธิบายและทำความเข้าใจ ให้สอดคล้อง ตรงกัน คำว่าพระรัตนตรัย นั้นหมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เดียวที่ตรัสรู้พระธรรมคำสอน เป็นพระธรรมนะก็คือคำสอน นะตามความเป็นจริงนั้น ก็ค้นคว้าโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจึงเป็นอันดับสองก็คือ พระพุทธเจ้าเป็น ที่หนึ่ง พระธรรมคำสอนการออกจากทุกข์ เป็นสอง แต่ด้วยเหตุ พระธรรมนั้น ก็ทำให้เกิด พระสงฆ์ขึ้น พระสงฆ์เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย พุทธบริษัทสี่ ที่สร้างความเพียรตามพระธรรมคำสอน จน เข้าถึงก็มี ภิกษุ หรือสมุติสงฆ์ ภิกษุณี นะ อุบาสก อุบาสิกา ที่เราเรียกกันนะ ว่าพุทธบริษัทสี่ สิ่งที่เรา ได้ยินได้ฟังกันนั้น ก็จึงมีเหตุที่จะต้องใช้คำพูด ว่าพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ก็คือเหตุผลดังกล่าว ที่สามารถนะ ในพุทธบริษัทสี่นั้น สามารถพัฒนาใจ พัฒนาการกระทำ เพื่อจะเป็นหมู่คณะสงฆ์ ซึ่งเกิดในจิตในใจ จะต้องมีความเพียรตามพระธรรมคำสอน ก็คือการประพฤติปฏิบัติตนนะด้วยความคิดคำพูดการกระทำนั้น จนเดินทางสู่มรรคองค์แปด นะก็คือหนทางของการที่ทำให้เจริญ และเข้าถึงการเป็นพระสี่คู่ จะประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น จึงมีที่มาที่ไป ของคำว่าผู้ที่จะเป็นคณะหมู่สงฆ์ได้ ก็จะต้องมีการอบรมตัวเอง นะเพื่อจะให้เจริญไปด้วยสัมมา สมาธิสัมมาสติ ก็อยู่ในเนื้อพระธรรมก็คือเรื่องศีลสมาธิปัญญา นะสำคัญอย่างยิ่งนะที่เรา จำเป็นจะต้องมาอธิบาย นะเรื่องราวต่างๆหนทางของการพัฒนา พระธรรมคำสอน นำมาสอนตัวเราเองกัน เพื่อจะให้ดำรงไว้ ในสัจธรรมความจริงก็คือพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้จิตใจของเรา มีภาวะเบิกบาน นะแจ่มใส นะไม่ ตกอยู่ในความเศร้าหมองจากกระแสชาวโลก ทำให้จิตเบิกบาน ก็เป็นเรื่อง จะต้องฝึกให้ใจของเราขึ้น นะขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่น นะไปสู่การเข้าใจสัจธรรมธรรมชาติของชีวิต การเวียนว่ายตายเกิดกัน การหมกมุ่นสิ่งที่ทำหน้าที่และเราก็ยึดมั่นถือมั่นกัน นะจริงๆแล้วยิ่งเราเรียนรู้ ในแนวทาง ไปสู่การประพฤติปฏิบัติตน นะเมื่อเราปฏิบัติตนเราก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น นะจากการสร้างทานรักษาศีลเจริญสมาธิ เจริญสติ สามารถให้มีปัญญาเห็นการผ่อนคลาย และทำให้ใจของเรา เบิกบาน มีความมั่นใจยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราใช้ความนึกคิด มีภาคแนวทางหรือวิชาการ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้อบรมตนเอง ก็ไม่มีโอกาสจะได้จับต้องความเบิกบานในจิตในใจของตน และให้เกิดความกล้าหาญไม่หวั่นไหว ในกระแสโลก ที่มีแต่เรื่องราวต่างๆมีความเห็น ต่างๆนานา ถ้าหากว่าเรามีความเพียรตามพระธรรมคำสอนนั้น ก็ขอบอก กันได้ตามกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ สนใจ จะคลายทุกข์ ให้จิตใจนั้นมีความเบิกบาน นะสดชื่นกับชีวิตที่มี ที่เป็นที่เกี่ยวข้องในหน้าที่ของเรากัน เพราะฉะนั้น การที่ได้ไปร่วมกิจกรรมในกระแสโลกต่างๆนั้น ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อจะให้เห็นคุณประโยชน์ จากการการที่ทำหน้าที่ภายนอก ในกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การที่เราได้พูด เกี่ยวข้องในเรื่องทาน การให้ สำคัญก็คือเรื่องการ ทำให้จิตใจของเราคลายการยึดมั่น จึงต้องมีการสละออกไปเกื้อกูลออกไป แบ่งปันกันไป นะนี่หมายถึง เจริญประโยชน์จากการสร้างทาน แล้วก็น้อมสิ่งที่ได้ทำนั้น ว่าเราใจของเรานั้น มีความขุ่นข้องหมองใจ หรือเบิกบานขึ้นจากการสร้างทานนั้น หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจ เราอาจจะตีความไม่ได้เข้าถึงกระแสความจริงของการสร้างทาน กันกันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เห็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่ ที่จะทำให้ใจของเราเบิกบาน ก็จะต้องมีการควบคุมตนเองเสียก่อน และรู้จักสิ่งที่เราคิด รู้จักสิ่งที่เราจะต้องพูด รู้จักสิ่งที่เราจะต้องกระทำทางกาย ของเรา เพื่อจะเป็นการสอนตัวเราเองว่าสิ่งที่เราคิดเราพูดเรากระทำนั้น เรามีสติ เห็นสภาพความเป็นไปตามความเป็นจริงของเรา ตามพระธรรมคำสอนกันหรือไม่ นั่นหมายถึงเราสร้างความเพียร นะไปโดยธรรมชาติของการที่ใช้ชีวิต แล้วก็สอบจิตใจตนเองว่ามีความรู้สึก เบิกบาน ก่อนที่เราจะได้กระทำการกุศลต่างๆ การสร้างทานรักษาศีล เจริญ สมาธิ เจริญสติ พร้อมทั้งเห็นสภาวธรรมของตน เรายิ่งมีความเพียร ในการที่จะใช้ชีวิตโดยธรรมชาตินั้น เราจะเห็นประโยชน์ก็คือเรื่องกำลังใจ สนับสนุนกันก็ด้วยกำลังใจ จะเห็นว่าทำไมกิจกรรมของเรา มีตลอด ทุกวัน แต่ทำไมเรามีจิตใจที่พร้อมที่เบิกบาน ที่จะเป็นผู้ให้ผู้ละผู้วาง นะได้อย่างไร ยิ่งละยิ่งวางยิ่งเจริญกุศล กำลังใจก็จะมียิ่งขึ้น นั่นสิ่งที่เราได้ทบทวนได้พิจารณา เพราะนั้น การที่เราได้พูดเฉยๆ นะได้อ่านมีความรู้เฉยๆแต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจ ธรรมชาติจากการเรียนรู้ ในสังคมที่เกี่ยวข้องกัน นะก็มีหน้าที่ มีการบริโภค มีการสร้างประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทำไม การที่เรามีความรักความสามัคคี เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนั้น ก็จะเน้นเรื่องการรักษาศีลการให้เกียรติ การเคารพหน้าที่ของแต่ละบุคคล เนี่ยจะเห็นว่าความที่เรารู้หน้าที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เรา มีความเบิกบานในเมื่อจิตใจของเรามีความตั้งมั่น ที่จะก่อคุณก่อประโยชน์ ให้เกิดขึ้นในสังคม ในยุค ที่เราได้พบได้เห็นกันในปัจจุบันกาลอย่างนี้ ในสังคมปัจจุบันเกิดความระแวงกัน ไม่ไว้ใจกัน ไม่มีการเสียสละด้วยความบริสุทธิ์ นะอะไรที่เป็น ปัจจัยภายนอก ก็ยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตกันมาเนิ่นนานจนกระทั่งสู่สูงวัยอย่างนี้ ทำไมเราไม่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง ในกิจกรรมที่จะนำทางให้เราเกิดประโยชน์ในเบื้องต้นในท่ามกลาง ในบั้นปลาย ความเบิกบานในจิตในใจก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเรา ก็เบิกบานตามไปด้วย ไม่ได้มี ความเขาเรียกหดหู่เศร้าหมองประการใด นะสิ่งที่เราเรียนรู้สัจธรรม ของชีวิต ตามพระธรรมคำสอน เราก็น้อมพระธรรมคำสอนนั้น มาสร้างความเพียร เรียนรู้ความจริงของชีวิต ในความไม่เที่ยงต่างๆแนวทางต่างๆก็มีให้เลือกหลายแนวทาง นะแนวทางที่ เรามีประสบการณ์กันนั้น นะเราเรียนรู้พัฒนาตนจนเราไม่หลบหนีสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต เราจะใช้ชีวิตของเรา ด้วยความพอเพียงด้วยความไม่ประทุษร้ายตน ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะเราต้องมีเขาเรียกสิ่งที่ตักเตือนเราก็คือเรื่องสติ ที่จะต้องทบทวนอยู่สม่ำเสมอ ว่าชีวิตของเรานั้น เกิดมาทั้งที เราต้องตรวจสอบพฤติกรรมของเราว่าเราใช้ชีวิตอย่างไร ในการเกิดมาเราจะตอบแทนคุณอย่างไร ในการที่เรามีชีวิต ตอบแทนคุณตัวเองก็คือเรื่องการพัฒนาใจ เพื่อจะให้อยู่ในกระแสของหมู่สงฆ์อย่างไร การที่อยู่ในหมู่สงฆ์นั้นแยกเป็นหน้าที่นะเป็นสี่ส่วน ภิกษุทำหน้าที่อย่างไร ภิกษุณีทำหน้าที่อย่างไร อุบาสกนั้นมีหน้าที่อย่างไร อุบาสิกาก็เช่นกัน เมื่อมีหน้าที่ก็จะมีกรอบเบื้องต้นก็คือศีล นะศีลเมื่อมีศีลในที่เราจะต้องฝึกการระลึกระมัดระวังแล้ว เราก็จะต้องทำหน้าที่ในกระแสโลก ด้วยความมุ่งมั่น ขยันหมั่นเพียร นะ ซึ่งจะเต็มไปด้วย ความตั้งอกตั้งใจ ในการที่จะใช้ชีวิตของตนนะให้ มีกำลังนะ เมื่อใจของเรามีกำลัง ที่จะพัฒนาใจให้เบิกบานแจ่มใส นะจะต้องเข้าใจถึงจิตถึงความรู้สึก ที่เราทำหน้าที่นั้น นะ ตรวจสอบด้วยศีลเสมอ ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา จำเป็นนะ ที่จะต้องมีการระลึกตรวจสอบ การไม่เบียดเบียนตนเองแล้วเบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ต้องน้อมเช่นกัน ว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้น นะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่ แต่เป็นประโยชน์ตนทางเดียว เราก็ต้องน้อมเหมือนกัน ว่าสิ่งนั้น ไม่ได้ก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็ต้องยับยั้ง ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง นะเอาความพอดี ของการมีชีวิตนะซึ่งโลก ก็เป็นไปตามกระแสโลก เพราะฉะนั้นที่เราต้องพูดต้องจากันนั้น เรามาน้อมพระธรรมคำสอน นำมาสอนตัวเราให้เป็นผู้ที่มีจิตใจเบิกบาน กล้าหาญที่จะใช้ชีวิต ใช้คำพูด ใช้การนึกคิดของเราเป็นกุศลไว้ แล้วก็สิ่งที่เราก็ทำทางกายเราก็ดูแลตนเองด้วย จะไม่ปล่อยปละละเลยชีวิตของตน ให้เสียเวลาไปวันๆไม่ได้ก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็เสียโอกาสอันดีนะ เพราะฉะนั้นพวกเรา ทำไม เราจึงต้องสร้างประโยชน์ตลอดชีวิต ทุกคนนะถ้าหากว่าเรียนรู้พระธรรมคำสอน ให้ตรวจสอบตัวเราเองเหมือนกัน ว่าการที่เรามุ่งหน้าสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสอน ไม่ได้หมายถึงการเก็บเนื้อเก็บตัว เอาไว้ตามลำพัง ไม่ได้ก่อประโยชน์ให้เกิดต่อตนต่อท่าน ต่อสังคมสืบไป ประโยชน์นั้นจะเกิด แบบไหนบ้าง นะเก็บเนื้อเก็บตัวอ้างเหตุว่าเรานั้น เข้าใจธรรมะเข้าใจ คำสอน จึงไม่ประสงค์จะบอกกล่าวผู้อื่นให้เรียนรู้ ให้มีการจับต้องความเบิกบานจากพระธรรมคำสอนนั้นอย่างไร ก็เสียประโยชน์เป็นผู้ที่ไร้ประโยชน์ไปได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไปจาบจ้วงผู้อื่นเพราะจริตวิสัย แต่ละบุคคลนั้นก็มีความประสงค์ไม่เหมือนกัน แต่บางท่านประสงค์จะเอา สิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอนมาสอนตนแล้ว ตัวเองก็จะรอดไป นะไม่ต้องมีความทุกข์ความเศร้าหมองเก็บเนื้อเก็บตัว เราก็ได้ยินได้ฟังกันเหมือนกัน แต่เนื่องจากเราได้น้อมสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน และเราก็มาสอนตัวเราเองนั้น เราจะเห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งถ้าหากว่าเรา ประพฤติตนทำหน้าที่ของตน ถึงแม้เราจะทำหน้าที่ครองเรือน เราก็สามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดตามความเป็นจริงของเราได้ ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องปลีกวิเวกตามลำพัง นะเราก็ยิ่งสร้างกุศลให้ มวลกัลยาณมิตรของเรา มีกำลังใจนะว่าเรา เรียนรู้ชีวิตจนกระทั่งสู่สูงวัย ก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งนะปล่อยปละละเลยแนวทาง ที่เรามีประสบการณ์ชีวิต มาเล่าสู่กันฟังนะ นั้นพระธรรมคำสอน เป็นสิ่งที่เราต้องน้อมนะเรียนรู้ นะจะมีสภาวะต่างๆให้เราได้หลงอยู่สม่ำเสมอเหมือนกัน นะพอเราทำดีเราก็หลงยึดมั่นในความดี แต่การหลงยึดมั่นในความดี ไม่ใช่ของที่เรา รังเกียจหรือปฏิเสธประการใด นะแต่เราจะต้อง ระลึกระวังเสมอเรื่องความดีนั้น เพื่อจะก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ นะทำให้ใจเบิกบาน ก็พร้อมที่จะบอกต่อให้ กัลยาณมิตรของเราศึกษา เก็บไว้รักษาไว้แล้วส่งต่อไปให้ กัลยาณมิตรของเราได้เรียนรู้ต่อไปนะ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์